สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เหรียญนี้ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื้อทองแดงรมมันปู เรามาดูรายละเอียดของ เหรียญรุ่นนี้กันเลยครับ เหรียญรุ่นนี้ เป็นลักษณะเหรียญกลมเล็ก รูปแบบหลวงพ่ออีครึ่งองค์ รูปแบบพิมพ์ ความคมชัด ผิวพรรณพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างของเหรียญ ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่ใบหน้าของหลวงพ่ออี เราจะเห็นเปลือกตา ทั้งสองข้าง โค้งเว้า ดูลักษณะคล้ายๆแบบรอยยิ้ม ถุงใต้ตาจะนูน ช่วงคิ้วจะโหนกสูง เห็นรอยเหี่ยวย่นในการกระแทกของเหรียญช่วงหน้าผาก เส้นผมโดยรอบ จะเห็นเป็นเส้นเรียวเล็ก หู จะแนบ เป็นสันเล็กน้อย โหนกแก้ม จะสูงเป็นมิติ ให้เราเอียง เราจะเห็นระดับของเหรียญรุ่นนี้ จมูก จะตรงมาคล้ายๆเหมือนสมอเรือ ปาก ช่วงบน จะสูงกว่าปากล่าง จะเหลื่อมล้ำเล็กน้อย ดูเป็นรูปกระจับ สังคติ พาด ลงมาถึงถึงขอบเหรียญ จะสูงระดับกว่าริ้วจีวร ให้เราเอียงเหรียญเล็กน้อยเราจะเห็นถึง การต่างระดับระหว่างสังคติและริ้วจีวร ช่วงริ้วจีวรด้านบนให้เราสังเกต เส้นตะแตกเสี้ยน เส้นที่คอของหลวงพ่ออี ถ้าเราเอียงเราจะเห็นอยู่สามเส้น ไหปลาร้าและหัวไหล่ เป็นร่องพอเห็นแต่ไม่ลึกมาก อักษรเป็นตัวนูนเป็นแท่งทั้งหมด ให้เราสังเกต ช่วงพอพานจะมีเส้นแตกเล็กน้อย ไปจนถึง ขอบเหรียญ ไล่ขึ้นไปเราจะเห็นอักษรคมชัด อักษรยันจะซ้อนกันอยู่ด้านบนคือตัวอุณาโลมหัวลง ให้เราเอียงเล็กน้อย เส้นซ้อนอยู่ด้านใน อักขระชื่อวัดสัตหีบ เป็นสันเหลี่ยมคมชัด หูเหรียญด้านบน จะเจาะเป็นระเบียบเรียบร้อยดูเป็นธรรมชาติ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากหูเหรียญด้านบน ช่องการเจาะของหูเหรียญ ดูเป็นธรรมชาติ รอยปิ้น ขึ้นเป็นธรรมชาติ ขอบข้างด้านบน ให้เราสังเกตจะปิ้นขึ้นเกิดจากการกระแทกมา ด้านหน้าจนสู่ด้านหลัง ขอบด้านข้างก็เช่นกันของเหรียญ ปิ้นขึ้นมาเล็กน้อย เป็นลักษณะเนื้อเกิน พื้นเหรียญด้านหลัง ผิวจะตรึง อักษรจะนูนเด่น เป็นแท่งเหลี่ยม อักษรพศเลขไทย จะคมชัด ในยันตาราง เราจะเห็นยันที่แตกและซ้อน ในตารางเกิดจากแม่แบบแม่พิมพ์ ที่กระแทก ดูเป็นธรรมชาติทั้งหมด ให้เราเอียงดูเล็กน้อย ลักษณะจะเป็นเส้นซ้อน ช่วงของยันเถาะ จะขมวดหัว ขึ้นไป เป็นชั้น ให้เราเอียงดู ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้พลิกมาด้านหน้า เริ่มจากด้านขวามือ ด้านบน ตัดฉีกครึ่งช่วงบน เป็นในรูปแบบของแม่พิมพ์ตัวตัด ไล่มาเรื่อยๆ ลักษณะขอบตัดด้านข้างจะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมด ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหน้าเหรียญ พลิกด้านซ้ายมือดูช่วงขอบข้างขอบตัดอีกครั้งหนึ่ง เริ่มจากด้านบน ลักษณะด้านข้างเหรียญด้านซ้าย จะตัดได้ลึกมากกว่าด้านขวามือ ยังเห็นได้ชัด สำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่น ของพิธีที่ปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งรุ่นของวัดสัตหีบ โดยมีหลวงพ่อเริ่ม ปรโมวัดจุกเชอ มาร่วมปลุกเสกหลวงพ่อรั้ง ลูกศิษย์มือขวาของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบได้ร่วมปลุกเสกด้วย ด้านพุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม หนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่ แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ